สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ที่ครัวลุงโทนี่นะครับ มือนี้มีคนดังอีกคนหนึ่งมาหานี่ครับกำลังยางมาเนี่ยครับ เบิ้งพี่น้อง นะ บ่าวโจครับพี่น้องบ่าวโจสาวน้อยเพชัรบ้านแพง
สวัสดีคร บสวัสดีครับลุงโทนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ดีใจแห้งนะครับ ดีใจแห้งมาทั้งพี่มาทั้งพี่มาทั้งพี่
บ่พอกันโดนเลยครับลุงโทนับ
โทนี่
โอ้โทนี่บ่
โอ้ย
โอ้ยว่าโทนับไหม
ตั้งใจมาหาแมนบอนี่ตั้งใจมาหาแมนบอ
โอ้ยก็มาด้วยใจมาล้วนๆนี่แหละเพราะเมื่อคืนนี่เรียนอยู่บ้านช่างตะลุด
นั่นล่ะ เที่ยงคนสิเบิงเด้อบ่าวโจบอกคือยังคนเมาเด้อเราบ่ได้กินเด้อเราบ่ได้เมาเด้อว่าส่งเราคือคนเมาซื่อๆ
เรียนอยู่บ้านช้างตะลุดอำเภอลมสักเมื่อคืนนี่
เอาคือว่าตั้งใจมาหาซะ
ก็ตั้งก็ตั้งใจมาบ่นี่แม่
อ๋อตั้งใจมาจากช้างตะลูดมานี่
แม่น
คือมาล่ำ
เอาก็เอาอีกกับมาล่ำบ่ได้มาเล่นยิ้วดอกพ่อเอ้ย
มาล่ำเหรอค่อยมาหากู
โอ้ยเจ้าเว้าคือจังเฮียนเจ้ากับเฮียนข่อยมันอยู่ขามทงไปใกล้นี่เนาะ
วันเกิดให้มากับบ่มามันเป็นยังไง
มาได้จะได้ห้าร้อยกว่ากิโลเมตรพุ่นน่ะ
ไปล่ำอยู่ใส่มือนั่น
มื้อนั้นผมไปล่ำอยู่บุรีรัมย์ เสียผมเล่นไปเล่นมา
ก็แค่ อะก็แค่แลนมาวันเกิดแล้วก็ไปล่ำ
ไปสาแก้วไปนี่มือต่อไปมาหนีเห็นบ่
อ่า
สาแก้วไปนี่ห้าร้อยกว่ากิโลเมตร
เอาฮักกันไหม
หักกะหักอยู่โอ้ย
แม่นบ่เสีย ฮักกันกับมาหากันในแม่
โทรหา วันเกิดกูเด้นี่มึงมาว่าวะนะ
เออ
เดี๋ยวผมคำนวณอุตส่าห์ว่าฮู้แล้วล่ะว่าเราเกิดมือนั่นน่ะแต่ว่าคิดว่าสิมาเซอร์ไพรส์อยู่แล้วว่าไปค้ำมึงไปค้ำนวณกิโลมึงห้าร้อยกว่ากิโลเมตรพุ่นน่ะ
เออ กูสิไปล่ำยังไงตี
โอ้ยไปหาพวกไอ้สอดแจ้งบ่ดีตัวเนาะ
ที่แรกก็ว่าเป็นดีใจพี่น้องว่าดีใจว่าเป็นน้องตั้งใจมาหา มาล่ำ
โอ้ยก็ตั้งใจมากนะมามาโอ้ยมาหวัดดีปีใหม่ หวัดดีปีใหม่
เอา อ่ะ
เออวันเกิดพร้อมบุญกฐินบุญพระเวสสงกรานต์พระป้าร่วมกันยังกันเช่านี่แหละ
กระเซ้าเนี่ย
แม่น อยู่ดีมีแห้ง
โอ้ยมันกระโพดโพโพดเอา
เออโอ้ มันเป็นสัญลักษณ์โอ้สันโอ้เอาเออ
เอาไปกินขวดหนึ่ง เออ เอาแจกไปไป เออกูละเงือดไหลกระเซ้าเดี๋ยวเอาหลายไล่การคักเอาเอาไป
บุญกฐินบุญพระเวสสงกรานต์พระป้านี่ก็โอ้ยแนวมันอยู่บ่ได้อยู่น้ำ
เออ โพดโพบักโม่บักแตงบักเอือ
แนวบ่ได้อยู่บ้านแพงแน่หัวมันบ่ได้ติดกันคือจัง
เอา
อันนี้จะเพชรบูรณ์กับสารคามหมดไหม
เหลือ เหลืออยู่หาขวดพี่น้อง มาอวยพรอีหยังแน่เกาะอันนี้อีหยังแน่เกาะ
วันเกิด
วันเกิด
ปีใหม่
ปีใหม่
สงกรานต์กฐิน
สงกรานต์
บุญพระเวท
โอ้ยมันก็คุ้มโพด
อ่า
กระเซ้าเดียวก็ซื้อเอาหลายคักหลายแน่แท้
บุญกฐินบุญพระเวท เออกระจังสลับไม่บ่ได้พอกระโดน กุศลตั้งใจมาหาแม่เว้ยเนาะ
กูก็ขั้นแขวแห้งแต่เนาะพี่น้อง
เออ กำลังไปเตรียมงานอยู่ที่ปล่อยเพลงใหม่แม่น
เอา เพลงอีหยังเกาะ
ฮะ
เพลงอีหยัง
โอ้ยบอกเราสิว่าว่าโฆษณาบ่ได้โฆษณาเด้อบ่สู่ฟังซื่อมาหาลงทุนนี่
โฆษณาโลดเบ้าโลดเอา
บ่เอาดังย้อนเล่าอยู่เด้เพลงมาหาดังย้อนเล่า ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นไอ
ยืนหนึ่งแม่นเขา กะ
เราโอ้ยกินเราเซ่ไปก็พี่เราเซ่จากมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปฮอดบุญแล้ว
เออ เขาว่าเขาว่าเขาว่าเอาลุงโทนี่มาเล่นมิวสิกซะไปอย่างว่าสั่นเขาว่า
แมน
คือบ่เอาไปบ่ได้เอาค่าโต
บอบอไปแล้วงวดที่แล้วเรามีเวลาดอกแล้วค่าหันหมูหมูหันอยู่นี่แหละ
เออ
เพลงใหม่แม่นี่ปล่อยมันได้ยิ้มหาเนี่ย
เพลงเอียงซื้อ
คนเมาก็มีหัวใจ
ร้องจังไหนเอา
รูปไว้ว่าไอ้แม่นไปอยู่น้ำผมนี่
หูแล้วหูแล้วหูแล้ว
แมนมานีวัน
ดึงมาเบิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเอ้ยกูละเงึดหลาย จากแม่นอหยังดึงมาแต่เพื่อแต่เพื่อเอาตาโตได้ดีมากป่ะที่นี่ บ่เคยตกเทศนี่เลยครับพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ โอ้เรา พัฒนาเราก้าวไก่แห้งบ่แม่นย่องกันเด้ บ่แม่นว่าเป็นน้องเป็นนุ่งหูจักกันนะมาย่อง
บ่ได้ไปซื้อตัวมาดิคือคุยกันดีๆพระไอ้เพิ่นพร้อมใจที่จะมา
เออ มาอยู่น้ำกันบ่
คือหลายๆคนตั้งแต่ยายแหลมตั้งแต่ผู้นั้นผู้นี้ตั้งแต่ผู้นั้นผู้นี้มาล่ะ
เออเออ ก็บ่ได้ว่าซื้อตัวได้หรอบางหันมีคำบอกว่าซื้อตัวบ่
แม่นบ่ผมเจ้าสิเว้าละก่อนคือเจ้าว่าคือเจ้าว่าองค์หญิงนั่นล่ะ
กะสิฮ้อนตัวครับ อย่า
จังสันจังสี่พ่อลูกสาวมาอยู่นั่น
บ่แม่นเจ้าดังบ่อุ๋งอิง
โอ้ย
อุ๋งอิงพาเจ้าดัง
ผมบ่ได้ว่าผมดังเพราะองค์หญิง
เจ้ากอดเด็กน้อยกิน
เออโอ้ยก็นี่ล่ะนี่ล่ะมาหาจังได๋
กอดเด็กน้อยกิน
เออ
ฟังข่อย
เอฟซีสาวน้อยเพนแพงนี่เจ้าเว้าคำนี่แหละ
กอดเด็กน้อยกิน
เออ
ดังบ่อุ๋งอิง
นี่แหละครับ
ทอนั้น
นี่แหละทั่วทั่วทั่วสาวน้อยสิมาลงเจ้าย้อนจังซี่แหละ
มาโลด มาลงร้านกูนี่
บ่ญาติเป็นบ่
บ่ย่านจักเม็ดก๋วยเตี๋ยวซ้ำละห้าสิบบาท
ก๋วยเตี๋ยวยัง
ก๋วยเตี๋ยวหมู
โอ้ขายของตัวนี้โอ้ยกินง่ายโพดโอ้ยโอ้ยทำดาดาดาเลยคนเขามาเมืองติบ่นี่
เออ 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 เออ
โอ้ขายบ่สุดท้ายขายของติบ่นี่
ขายของ
ขายกินง่ายเด้อ
มีหมูหันนะครับมีหมูหันมีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีเป็ดย่างหมูกรอบ
โอ้
มาโหลดพี่น้องตำบักฮุงอาหารอีสาน
อยู่ไสก่อนร้านตั้งอยู่ไสบ่นี่
ใครมาเที่ยวเขาค้อภูทับเบิกนะฮะแวะมานะครับนี่เลยครับ อยู่แยกใบพัดนางว่าเสิร์ชอย่างเดียวครับครัวลุงโทนี่
โอ้ยหากินง่าย หากินง่ายโพดโอ้ย
ครัวลุงโทนี่
โพดอ่ะ
ขึ้นเลยครับพี่น้อง
โอ้ดาดา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง งานเขาเจ้าหลายผู้ใดอยากจ้างผู้ใดอยากไปว่านจ้างงานก็มาล่องบ้างได้ก็เพลงใหม่
คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม
เออ เออ
คนเมาก็มีหัวใจเด้อลา
ทำไมต้องมัน
คนเมา
มันเป็นอีดวงไฟเหรอเนี่ย
มัน มันเอาถาเมืองครับเพลงไม่ไอ้แม่นี่ม้วน
เออ อ๋อ
ม้วนถึกใจคนเมาปัน
เอา พี่น้องฝากติดตามของแมนมณีวันนะครับเพิ่นมาอยู่น้ำกันเพิ่นมาเฮ็ดเพลงน้ำกัน
เจ้าบ่ต้องไปแสดงว่าข่อยได้ไอ้เพชรไปแสดงแล้ว
อ่า อ่า
เจ้ามันคนเมามัน
พี่น้องครับเว้าซื่อๆต่อฝากไปถึงเพชรสหรัฐน้ำในเด้อ
มาในเหี่ยว
อันไหนเศร้าได้ก็เศร้าเด้อเรื่องหีเรื่องหยังนั่นอย่าไปติดหลาย เออติดหีครับ
ติดเสื้อมาเทิงศิลป์แม่วงไหมล่ะแม่
เออเอียงก็
หัวหน้าวงติดเสื้อมาเทิงศิลป์นี่น่ะ
เอ้ยมักหลายจนว่าตั้งซื้อนี่
แมน
เอาพี่น้องเบ้าหลายใหญ่ห่างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
นะครับฝากในเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีงานง่วหน่อยออกลูก
บุญบ้านลูกสาวเนี่ยวันที่สิบสองนี่
ไป อยู่ใส่อยู่ศรีสะเกษ
อยู่บ้านน้องคู่เลยเขากุ้มก็ได้ด้วยส่งลิงให้มึง
เอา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 พี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ได้แปะลิงก์ให้น้ำเด้อใต้คอมเมนต์มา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 คอมเมนต์ให้ได้เด้อ
บ่ คนมันละลิงลิงเจ้ามันลิงเวียบกันเพราะนั่นตัวนั้นน่ะ
นั่นหาตั้งแต่แนวให้กูติดคุกกูหลังงึดหลาย
เข้าไป
เศร้าแล้ว
เข้าแล้ว
เออเศร้าแล้ว
แต่ว่าด่าขายของรวยแล้ว
เออก็บ่ได้รวยดอกกับพ่ออยู่พ่อกินบ่ได้รวยซ้ำสาวน้อยเพชรบ้านแพงดอก
เออ สาธุสาธุ
งานขามปีกูสิจ้างก็ยังบ่มีคิวให้กูกูละงึดหลายพี่น้อง
เดี๋ยวไปทำบุญไปนี่เมื่อคืนเจ้าไปห้านเมื่อคืน
รับปากเขาเจ้าไว้สิไปเฮ็ดบุญมื้ออื่น
เจ้าไปเว้าเจ้าเมาเมื่อคืนจะต้องห้านเจ้าบอกว่าที่ไปทำบุญมื้อนึงโอนไปไปหาเพิ่นไปเอาเงินไปเพิ่นไป
บ่เมาบ่เมา บ่เมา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  สิไปเฮ็ดบุญอยู่ สิไปเฮ็ดบุญ
บ้านสั่งบ้านช้างตะลุดเมื่อคืนเนี่ย
หนึ่งหมื่นบาทนะครับวัดช้างตะลูดนะครับลงนี้ร่วมทำบุญนะครับ พูดออกหน้าไมค์นี้เลยเดี๋ยวจะไปทำบุญ
ไปเปล่าเว้ยขอจะมาทำงานไปไอ้บีมาไป
เอาไปไปไปสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
มือแรงควายกันด้วยประชานิมิตรครับ